โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีด้วยนี่ก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาทำการโชว์ตัวละครของ ปังกับคุณปู่โกฮังนั่นเองก็เป็นตัวละครสุดพิเศษ นะเป็นตัวละครของช่วงฮาโลวีนนะของปีนี้เลยปี 2020 ซึ่งก็นานๆอีเวนต์น่าจะวนมาทีนะถ้าใครไม่ทำก็ไปทำซะเก็บไว้ในคลังไว้ก็ไม่เสียหายนะครับนะซึ่งก็สามารถฟาร์มได้จากอีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์ special เลยนะก็เนี่ยฟาร์มมาด่านมีแค่2ด่านเท่านั้นมีนิดเดียวนะด่านเก็บเหรียญกับด่านเก็บตัวละครเท่านั้นแหละก็ถือว่า drop ง่ายเหมือนกันนะครับไม่ได้ drop ยากครับลูกอมนะไปฟาร์มมาได้นะครับเนี่ยก็ร่างแรกเป็นร่าง SR ร่างนี้ นะสีแดงแล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้นะครับใช้เหรียญประมาณ20เหรียญมั้ง นะซึ่งภาพ art นี่สวยนะผมรู้สึกชอบภาพ art มากเดี๋ยวพาไปดูภาพ art art มันสวยอยู่นะ เนี่ยนี่คือ art ร่าง TOR นะครับมันดูเหมือนเป็น LR ตัวตู้ไงไม่รู้ไหมมันดูเหมือนเป็นร่าง TOR ของตัว LR เข้าใจไหม มันดูแบบมันดูสวยอะ ร่างแรกก็เหมือนกันร่าง SR ก็เหมือนกันนะสวยเหมือนกัน เนี่ยดูดิ เหมือนเป็นตัว LR ของร่าง SR นะว่าไหม ดูดิ มันสวยนะครับนะซึ่งอีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ที่สุดพิเศษยังไงก็คือมันจะเป็นเนื้อเรื่องของปังเนี่ยที่มันหลงมิติมาอยู่ในมิติของภาคดราก้อนบอลภาคเด็กมั้งมาเจอกับคุณปู่โกฮัง นะตอนกลางคืนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไปดูกันได้เป็นอีเวนต์ที่สามารถชมเนื้อเรื่องได้นะครับใครเป็นสาย skip เนื้อเรื่องก็อยากให้ลองแวะอ่านเนื้อเรื่องหน่อยเป็นเนื้อเรื่องพิเศษสำหรับอีเวนต์นี้เลยนะครับที่หาดูจากไหนไม่ได้แล้วนอกจากเกมนี้เท่านั้นนะดูในภาค Gt ก็ไม่เจอดราก้อนบอลภาคไหนก็ไม่เจอเท่านั้นต้องดูในโดคังเท่านั้นนะครับก็ถ้าใครแบบ อยากเสริมเนื้อเรื่องเสริมอะไรก็ไปดูได้เลยนะครับเป็นอีเวนต์ของแบบปังมาเจอกับคุณปู่โกฮังนั่นเอง นะก็คือแบบเจอกับ โอ้โหใครวะต้องเรียกว่าอะไรคุณปู่โกฮังสำหรับปังต้องเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่รู้วิธีเรียกอ่ะ มันเขาต้องเรียกว่าอะไรวะ คือแบบโคตรเก่าแก่เลยนะ ขนาดโกคูยังเรียกว่าปู่เลยนะ แล้วคุณปู่โกฮังที่เป็นปู่ของโกคูจะเรียกว่าอะไรวะ ช่างมันละกัน นะครับนะก็สำหรับ stat นะครับ stat สำหรับร่าง TOR 100% ก็ประมาณนี้นะฮะ HP 10,000 ATK 11,000 นะครับ Defense 7,000 นะก็ถือว่า กลางๆนะ ธรรมดาไปรู้สึกธรรมดามากๆเลยนะนั่นแหละซึ่งก็ ตัวนี้มีสิทธิ์ได้ EZA นะผมว่าดูจากผู้นำลีกอะไรแล้วเนี่ยมันดูเหมือนมีสิทธิ์ได้ EZA ไงชอบกลเหมือนกันนะแต่คงไม่น่าจะ ต้องรอดูอ่ะต้องรอดูก่อนว่า part 2จะมี EZA ไหม นะครับนะ นะฮะก็สำหรับ skill ผู้นำนะครับจะนำให้กับพลังขึ้นเต่านะครับคาเมฮาเมฮา category นะครับคีบวก3ทุกอย่างบวก 50% เนี่ยแค่ผู้นำมันก็นำมาแล้วนะผู้นำก็มีกลิ่นตุๆมานะแบบจะเป็น EZA แบบนำขึ้นเต่า 77% อะไรเงี้ยนะแต่คือขึ้นเต่ามันก็มีแล้วใช่ไหมของโกฮัง EZA ตัวแดงไซยะ2ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันรู้สึกเหมือนจะได้ EZA ว่ะ แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับถ้าไม่ตายนะครับ skill effect ของมันก็คือจะเป็นการเพิ่ม defense นะครับและซึ่ง defense 1 turn แล้วก็ตีแบบ supreme damage ตีแบบธรรมดานะครับก็ตีก็ถือขึ้น1 turn นะ Rising Defense ประมาณ 30% ได้ แล้วก็สำหรับ passive นะครับ passive นี่ก็คือจะมี ATK บวกให้ 80% นะครับ เมื่อทำการโจมตีถ้าไม่ตายนะฮะ แล้วก็จะมีโอกาสเป็น Great Chance นะครับ Great Chance ในการติด ATK เพิ่มอีก 80% ก็คือเป็นโอกาสในการตีแรงขึ้นอีก 80% นะครับนะต้องมาลุ้นดวงเอา แล้วมันก็จะบวก Defense อีก 20% นะครับ ต่อจำนวนนะครับ ต่อนะครับ ต่อจำนวนที่เราโจมตีถ้าไม่ตายไป นะ ก็คือยิ่งตีเยอะยิ่งถึกนะแต่ว่าความถึกมันตันที่ 80% นะไม่ใช่ว่าไม่จำกัดนะ มันก็จะถึกได้สูงสุดแค่ 80% นะครับ ก็ตีประมาณกี่รอบวะ 4 รอบมั้งเพิ่ม defense ละ 20% รอบละ 20%ก็ตีมา 4 รอบ ก็จะเต็ม passive ของ defense อีก 80% นะฮะ นะ ก็นั่นแหละประมาณนั้น แล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะ ก็คือตัวเนี้ยนะ ถ้ามันโผล่มาพร้อมกับพวก Goku Family ด้วยเนี่ยนะ โผล่มาพร้อมกันใน rotation นะครับ มันจะมี ATK Defense ให้อีก 40% ให้ตัวนี้ แล้วก็บวกคีอีก 2 นะครับ ก็เท่ากับว่าจะได้คีกับ ATK Defense เพิ่มขึ้น จะได้เก่งขึ้นไปอีก ทั้งถึกแล้วก็แรงขึ้นไปอีก แล้วก็ไม่ตายได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะนะ แต่ว่าต้องโผล่มาพร้อมกับ Go Fam นะประมาณนั้นนะฮะ สรุปนะครับ ก็คือตีแรงนะฮะ แต่ว่าโอกาสในการให้มันตีแรงก็คือต้องติด passive ไอ้ Great Chance ด้วยนะฮะถึงจะตีแรง แล้วก็ Defense นี่จะบวกต่อการโจมตี1ครั้ง 20% ก็คืออาจจะต้องต้น turn มาอาจจะไม่ถึกเท่าไหร่ต้องเก็บ stack defense ไว้ก่อน ให้มันตีมาครบ 4 รอบก่อน ถึงจะมี defense เต็ม passive นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้จะเก่งขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าใน turn ของเราเนี่ยมีตัวละครที่อยู่ใน cat ของ Go Fam อยู่ด้วย ก็จะถึกขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นแล้วก็ได้ไม่ตายง่ายขึ้นนะฮะ ประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ฟาร์มลิงก์อะไรเลย ลิงก์นี่ถือว่าค่อนข้างจะกลางๆนะ มันก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้ดีอ่ะ เข้าใจไหมนั่นแหละ ลิงก์น้อยเหมือนกันนะ แต่ก็ลิงก์ส่วนใหญ่เป็นลิงก์ของพวก Go Fam เลยนะ พลังคลื่นเต่า All in the Family อะไรเงี้ยนะ พอมีอยู่เหมือนกันนะ ส่วน cat ที่มันอยู่ก็มีอยู่3 cat พลังคลื่นเต่าหลักๆเลยก็คือมันเป็นการปล่อยคลื่นเต่าเนาะ แล้วก็ Joy Force นะครับ แล้วก็เป็น Goku Family นะฮะ ก็หลักๆทีมจะเป็น Goku Family แล้วก็พลังคลื่นเต่าแหละ เพราะว่าทีมนี้ไม่น่าจะไหวนะ ตัวละครแต่ละตัวมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะ แต่ก็เล่นได้เหมือนกัน แล้วก็ลืมไปนะที่ผมมี stat ATK ถึง 11,000 เนี่ย เพราะว่าผมใช้ skill off เพิ่ม ATK ไง นะเพิ่ม ATK ตั้ง 500 นะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้ใส่ skill off ATK 500 นี่อาจจะประมาณสักหมื่นต้นๆนะ ผมว่าประมาณ10,000นะ 10,090หรือหมื่นสักอย่าง อาจจะไม่ถึง 11,000เหมือนผมก็ได้อันนี้นะอาจจะ10,000ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะครับนะงั้นก็เราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าตัวละครตัวเนี้ยมาเล่นจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเก่งหรือเปล่านะงั้นก็โอเคนะ ไปลุยได้ โอเคนะครับนะก็จะมาเล่นในทีมของพลังคลื่นเต่า ทีมโกฮัง LR นั่นเองนะเพราะว่าเป็นทีมที่นำ defense กับ ATK เยอะสูงสุดแล้วแหละนะนำ defense ก็เยอะแล้วก็ ATK เยอะด้วยนะครับ จะได้มาโชว์แบบเต็ม power เลยแบบเต็ม passive ไม่ใช่สิ จะได้มาโชว์แบบ full power เลยนะครับ ทั้ง ATK แล้วก็ Defense เลยแบบเต็ม max เต็มพิกัดทุกอย่างนะ แต่ถ้าจริงๆเนี่ยผมว่าเล่นทีมโกแฟมจะดีกว่าเยอะนะ เพราะว่าทีมโกแฟมมัน support เยอะมากนะครับนะ อย่างเช่นปังพึ่งเงี้ย บาดากิเน่ที่มันมี Active Skill buff ATK เพิ่มได้อะไรเงี้ยมันดีกว่าเยอะนะผมว่า แต่ว่าทีมเวลาขึ้นเต่ามันจะนำ defense ได้เยอะกว่าไง ทีมโกแฟมมันนำ defense ได้น้อยนะครับนะนำ defense แค่130%เองมั้งแต่ว่าทีมนี้มันนำได้ดีกว่าก็เลยเอามาเล่นทีมนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นะ เอาจริงมันก็ใส่ทั้ง2ทีมเลยนะครับ มันเก่งน่าจะเก่งทั้ง2ทีมเลยแหละ อยู่ที่ว่าใส่ทีมไหนมากกว่า แล้วแต่ความชอบ โอเคนะครับ มารอบนี้คือโกคูมันเกือบตายแต่มันไม่ตายนะ ยังรอดมาได้เหลือนิดเดียวนะฮะ defense เท่าไหร่เปิดมาเนี่ย defense 50,000นะครับ อันนี้คือเพิ่งเปิด turn มานะ เพิ่งเปิด turn มานะครับ คือ defense จะเพิ่มขึ้นได้นะก็ต่อเมื่อยิ่งตีเยอะนะครับ4รอบนะ ตีครบ4รอบเลยนะ แล้วก็ถ้าไม่ตายมันเองก็เพิ่ม defense ได้อีก 30% นะครับนะ ก็ตีปุ๊บก็ถึกขึ้นไปอีก มาตีเข้ามา damage นะ รอบแรกนะ turn แรก เฮ้ย โอเคได้คิดว่ะแม่งดีนะเนี่ย ตีไปรอบแรก1,300,000นะครับ อันนี้น่าจะติด passive ไอ้ Great Chance ของมันอ่ะpassive ในการตีแรงขึ้นอีก 80% ซึ่งวิธีสำหรับการดูไอ้ passive ที่มันติดหรือไม่ติดนะไอ้ passive Great Chance น่ะไอ้ passive ที่มันติด ATK 80% เนี่ย วิธีดูมันก็ดูได้อยู่ไหมรู้สึกว่าจะดูตรงไอ้ตอนเริ่ม turn มั้งนะ มันจะขึ้น passive มาอยู่นะครับ ถ้าขึ้นเท่ากับว่าติด ถ้าไม่ขึ้นเท่ากับว่าไม่ติดลองสังเกตดูได้นะ มันขึ้นให้เราดูอยู่ว่ามันติดหรือไม่ติดไง ไอ้ passive ในการ ATK เพิ่ม 80% ของมันนะ แต่มันก็ติดง่ายนะ ตั้ง Great Chance นะติดง่ายอยู่แล้วแหละนะฮะ โอกาสน้อยที่จะไม่ติดนะ คือแม่งดวงแล้ว เกลียดดวงมากเลย ดวงในการให้มันเก่งนี่คือเกลียดมาก turn ที่2นะครับโผล่มาพร้อมกับ support ด้วยนะ support ของโกคูพ่อลูกนะฮะ turn ที่2นะ defense มาเท่าไหร่ ผมว่าอาจจะมาสัก 80,000ไหม 73,000เหรอ ไม่ถึงว่า พูดเกินไป เพิ่มมาเป็น 73,000นะครับ ตีไม่ตายไปรอบแรกแล้วนะฮะ ก็มารอบ2ต่อเลยแล้วกันนะ ซึ่งเมื่อกี้มันติด passive ป่าวะกูดูไม่ทันไว้เฮีย ผมดูไม่ทันอ่ะ ผมไม่ได้ดูอ่ะ ผมมัวแต่พูดนี้เมื่อกี้ ติดไหม เนี่ย คือมันต้องมาดูอีกทีนึงว่ามันติดหรือไม่ติดไง มันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องมาดูอีกทีนึงอะถ้าใครไม่รู้ตั้งแต่แรกไง แม่งโคตรแบบ มันน่าจะดูได้นะแบบ passive มันติดหรือไม่ติดแบบกดดูเองได้อะมันจะดีมากเลยนะ ให้มันอัปเดตระบบใหม่มา โอเคเหมือนจะติดแล้วแหละอันนี้1,600,000นะครับ เกือบ1,700,000นะ แรงมากนะครับ คือสำหรับตัวฟรีถือว่าแรงนะถือว่าแรง คือเปิด turn มาแล้วตีถึง1,700,000 1,800,000ได้ก็โอเคแล้วนะ มันดีมากแล้วนะสำหรับสายฟรีอ่ะ คือเปิดมา turn หนึ่งเลยตีแบบเป็นล้านบวกเลยอ่ะ เก่งแล้วนะครับ เก่งแล้ว นะ นั่นแหละ แต่ในเรื่องของการใช้งานก็อาจจะแบบ ไม่ดีครับพวกลูกอมนะ ลูกอมมันจะดีกว่าหลายเท่าเลย ลูกอมมันหลบได้หลายอย่างนะฮะ อะไรหลายอย่างหมดเลย นะ ฮิวก็ได้ defense ก็มีเยอะ ตีก็แรงนะฮะ แต่ตัวนี้ก็ตีแรงนะตีแรงแต่ว่าจะตีแรงได้แบบว่าไม่แบบมันแตก ATK ไม่ได้ไงมันตีแรงได้แค่นั้นน่ะ นะเกมยาวเกมกลางเกมสั้นก็ตีแรงได้แค่นี้นะครับไม่แตกต่างจากแต่เดิมนะไม่เปลี่ยนแปลง นะ นอกจากว่าจะมี support มาเพิ่มนะครับเมื่อกี้ support แค่1ตัว ก็เป็น 1,700,000 ได้นะ โอเคมา turn ที่3มันโผล่ออกมานะครับ defense เพิ่มมา 40% แล้วนะตีไม่ตายไป2รอบนะครับ defense ได้มาเป็น 85,000 ได้มาแค่หมื่นกว่านะ 15,000 เองมั้งได้มาแค่10,000อ่ะ ถือว่าเด้งน้อยกว่าที่คิดแบบมันก็ 20% defense เนี่ยเนาะ อาจจะแบบเด้งไม่เยอะมากเท่าไหร่ผมคงหวังสูงไว้ไหม นะงั้นมาดูการรอบนี้ damage ก็อาจจะเท่าเดิมแหละผมว่านะฮะ มันติด passive ป่ะวะกูลืมดูแล้วเนี่ยไม่ ติดป่ะวะ ดูยากชิบหายต้องมาดูตอนเริ่ม turn อะไรเงี้ยแล้วผมชอบติดที่สายกดรัวๆตอนเริ่ม turn ติดไหมมันจะติด 1,600,000 เท่าเดิมเลยนะครับอันนี้คือติดนะ ตีไป เบิ้ลไหมไม่เบิ้ลเลยว่ะ คีก็ไม่คีเบิ้ลก็ไม่เบิ้ลนี่ฮะเอ้ยติดสักอย่างสิวะ อุตส่าห์จะมาโชว์เองเองติดคีติดเบิ้ลให้หน่อยสินะขอร้องละ เอาละมา เราตีไปกี่รอบแล้ววะ3รอบใช่ไหม นะก็มา 60% defense ได้แล้วมั้งใช่ไหมหรือว่าเต็มแล้วไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งผมก็ลืมดูอีกแล้วว่ามันติด passive หรือเปล่าไอ้ห่า ลืมบ่อยจังวะ defense ได้มา 97,000 นะเกือบแสนแล้วนะเกือบแสนแล้วผมว่า turn หน้าถึงแสนแน่นอน turn หน้าถึงแสน การันตีได้เลยนะฮะถึงแสนนะแต่ว่าต้องใช้เวลาในการให้มันจะมี defense เพิ่มนะ <laughs> ใช้เวลาหน่อยนึงนะฮะ เก็บไปโอเค นะ ซึ่งก็ถ้าตีไม่ตายไปก็จะถือขึ้นไปอีกไงมันก็โอเคในเรื่องของการแทงมันก็ใช้งานได้โอเคอยู่นะ defense 100,000นะครับตีไม่ตายก็ถึกขึ้นไปอีก 30% ก็ประมาณสักแสนกว่าได้แสนบวก defense น่ะ โอเคอยู่นะผมว่า โอเคนี้ไม่ติด passive 1,100,000 ธรรมดานะครับไม่ติด passive ในการตีแรงขึ้นนะ เบิ้ลธรรมดาไอ้ห่าเอ้ย เฮ้ยอย่าเบิ้ลธรรมดาสิ ตีมาไม่เข้านะฮะ เอาจริงๆอยากดูให้มันโดนไม้ตายมามันจะโดนเท่าไหร่อยากเห็นเหมือนกันนะ จะได้ดูหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเคมาถึงร่างบูแล้ว เอาไปเอามานี่เล่นถึงร่างบูก็เหรอวะรู้สึกเร็วมากเลยเนี่ย โอเคนะ defense นะครับเท่าไหร่ ทีนี้ support 2ตัวนะโกฮัง support ด้วยนะครับ 35% defense เยอะมาก ATK ด้วย 130,000นะเด้งมาก้าวกระโดดมากจากประมาณเท่าไหร่ 90,000 เป็น 130,000 เลยเพราะว่า support มีอีกเพิ่มอีก1ตัวไง นะถ้าหากโกฮังสีเหลืองไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ defense เนี่ยอาจจะตกลงมาสักประมาณสักแบบแสน แสนหนึ่ง 101,000อะไรเงี้ย defense ก็ถึงหลักแสนได้ นะครับแสนกว่านะ 130,000นะครับ น่าจะเยอะสูงสุดแล้วที่มันทำได้มั้ย หรือมีเยอะกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตีมาไม่ค่อยเข้านะเข้าหลักหมื่นมันก็เข้าอยู่นะ2 ล้าน damage นะครับเฮ้ยถึง2 ล้านว่ะ เพราะว่า support 2ตัวนะไม่ critical ตีไม่เข้าเลย2 ล้าน เห็นไหมตีขึ้นก็ถึงไปอีกนะครับนะตีไม่เข้าเลย ตอนแรกตีมาเป็นหลัก 9,000 พอตีมาเสร็จปุ๊บตีกลับมาก็เป็นหลักหน่วยแล้วเป็นหลักร้อยแล้วนะไม่เข้าแล้ว นะฮะ เอาละมา เรามาเล่นในทีมโกแฟมบ้างดีกว่านะครับรอบนี้ก็ทีมประมาณนี้นะเราจะทำการเอาปังพึ่งกับบาดักกับกีเน่เนี่ยมาใส่ active skill ใส่มันทั้ง2ตัวเลย นะ จะได้มาเห็น damage แบบ full power มาจริงๆจังๆสักที นะครับซึ่งเปิด turn มาเนี่ย defense ของเขาอยู่ที่ 49,000 นะครับ defense เด้งมาน้อยกว่าทีมพลังคลื่นเต่านะฮะ เพราะอย่างที่ว่าไปแหละนะมันนำ defense น้อยกว่าทีมนี้นะฮะ แต่แง่ของ support นี่คือเยอะกว่าหลายเท่ามากมันดูแบบสมดุลมากกว่านะทีมเนี่ย เป็นทีมที่รู้สึกผมเล่นบ่อยมากทีมโกแฟมเนี่ยนะ โอเคนะครับรอบนี้นะครับ damage นะ 1,680,000 เท่าเดิมเลย <laughs> เท่าทีมพลังคลื่นเต่าเลยนะครับนะเหมือนกันเด๊ะๆไม่แตกต่าง นะเพราะว่าติด passive งั้นเดี๋ยวผมขอข้ามไปตอนใส่ทีม skill เลยแล้วกันนะจะได้โชว์แบบเต็มที่สักทีนะคือโดยรวม damage ก็ประมาณนี้แหละนะประมาณ 1.6 ล้าน 1.5 ล้านอะไรเงี้ยก็ถ้าหากว่าแบบไม่มี support เลยใน rotation นะครับอาจจะตกลงมาสักแบบล้านหนึ่งล้านสองล้านสามอะไรอย่างงี้ นะ แต่ว่าหลักๆก็คือต้องให้มีโกแฟมอ่ะอยู่ในการโจมตีของเราด้วยถึงจะตีแรงขึ้นแล้วก็ถือขึ้นนะ โอเคเอาละนะเราจะเริ่มทำการใช้ active ของบารักกับกีเน่ไปก่อนนะใส่ไปเลย นะครับ ก็จะเป็นการ buff ATK Defense อีก 22% มั้งซึ่งไอ้ skill active บาดักเนี่ยมันอยู่ได้2 turn นะbuff สูงสุด2 turn เลย ก็เท่ากับว่า turn หน้าจะติดด้วย turn หน้าที่มันโผล่มา turn หน้าของเราอะซึ่ง turn หน้าเรามีปังเพิ่งมาอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นโกคูพ่อลูกกับปังแล้วก็คุณปู่โกฮัง โอเค คราวนี้ถึงเวลาให้เรารอคอยแล้วนะครับ แต่ passive โกฮังปู่โกฮังกับปังมันติดโป้ไว้ กูลืมดูอีกแล้วเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยนะโอเคช่างมันไม่เป็นไร เก็บไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ skill ของปังใส่ไปเลย ยัดเข้าไป Active Skill นะครับของปังนี่ใส่กับอะไรก็ดีหมดเลยนะฮะถ้างั้นพร้อมแล้วก็ไปลุยได้ แต่ผมไม่มั่นใจมันติด passive ของไอตัวมันเองหรือเปล่า passive ให้มันตีแรงขึ้นนะ กูลืมดูอีกแล้วแม่งเอ้ยขอให้ติดเถอะนะติดหน่อยเถอะ พ่อลูกตีไป 1.5 ล้านนะครับตีโคตรแรง มา damage นะ ไอ้เชี่ยไม่ติดแน่เลยว่ะไอ้ห่าเอ้ย <laughs> ไม่ติด ผมถึงไม่ค่อยชอบตัวละครที่มันใช้ดวงในการเก่งไง ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ต้องมีโอกาสในการติดความเก่งถึงจะเพิ่มขึ้น ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่มันก็แบบ ทำไงได้ก็เป็นภาษีมันเองไง นะก็เราแก้อะไรไม่ได้แล้วนะครับเป็นภาษีมันเองเราก็เป็นแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ <laughs> โอเคมาโอ้โหเล่นโคตรนานกว่าจะได้งั้นก็ไปเลยไม่ต้องพูดมากเลย โอ้โห ขอแก้มือใหม่ขอให้ติด passive รอบเนี้ยจริง ผมยื้อเธอมานานมากกว่าจะได้เวอร์ชันนี้นะที่แบบว่า active 2ตัวพร้อมกันอย่างเงี้ย ให้มัน combo เดียวกันแบบ active skill ของบาดันแล้วก็ของปังพึ่งด้วยมันต้องทำแบบต้องกะ turn นู่นนี่นั่นมันเยอะเหมือนกันนะ นั่นแหละนะก็ใช้ไปแล้วนะครับ turn หน้ามีปังโผล่มาแล้วก็เป็นโกคูพ่อลูกกับคุณปู่โกฮังแล้วก็ปัง นะฮะ โอเคน่าจะไหวอยู่ turn หน้าขอให้ติด passive เถอะสาธุ เอาละ ติดใช่ไหม ติด เห็นอยู่ติดกูเห็นกับตารอบนี้กูไม่พลาดกูบอกเลยติดโอเคติดดีแล้วงั้นก็ไปเลยนะปังพึ่งรอบนี้ไม่พลาดแล้วรอบนี้คือติด passive นะ ไม่เป็นไรไม่ติดนะฮะ ก็มาดู damage กันดีกว่าว่าจะเท่าไหร่รอบนี้ นะโอเค <sighs> น่าจะ แรงแน่นอนนะครับ2 ล้านบวกไหม ถึงไหม damage นะครับไปเลย2.6 ล้านนี่ไงเรามันติดของจริง2.6 ล้านนี่ไม่ critical นะถ้า critical นี่ตายไปแล้วนะเนี่ยหรือไม่ตายไม่รู้เหมือนกันอาจจะเกือบตาย ตีมาเข้าหรือเปล่า เข้ามา170,000เหรอเข้าแรงนะเนี่ย <laughs> ไม้ตายมันเข้าแรงแล้วนะแต่ว่าธรรมดาไม่เข้าแล้วนะครับ170,000สำหรับตัวละครสายฟรีที่โดนมาก็ เอาจริงก็ถือว่าโอเคไหมตัวฟรีแล้วเป็น phase ของโกก็อตที่แบบเป็นสีเขียวด้วยนะครับไม่ชนะทางธาตุหรือว่าแพ้ทางธาตุอะไรทั้งนั้นนะ ก็โดนตีมา170,000ผมถือว่าเป็น damage ที่ กลางๆนะมันก็ไม่ได้แบบแย่เกินไปที่จะโดนนะ เป็น damage พื้นฐานในการโดนในด่านนี้แล้วใช่ไหมล่ะ damage 170,000แสนบวกเนี่ยก็โอเคอยู่นะนั่นแหละนะครับ damage นี่ถือว่าโอเคสำหรับสายฟรีมากเลยนะครับ damage ประมาณล้านบวกตลอดเลยนะถ้ามันยืนคู่กับ support ถ้ายืนคนเดียวนะ damage อาจจะตกมาสักประมาณสักล้านหนึ่งล้านต้นๆนะครับล้านหนึ่งล้านสองนะฮะแล้วก็ในเรื่องของความถึกนะครับความถึกก็ค่อนข้างจะกลางๆนะไม่ได้ถึกมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบอ่อนเกินไปนะประมาณ100,000แสนบวก130,000ตีไม่ตายเสร็จก็ถึกไปอีกนะครับนะก็โอเคนะฮะซึ่งก็ไม่รู้จะได้ EC หรือเปล่าตัวนี้นะครับแต่มีสิทธิ์ได้ EC อยู่นะ แต่ผมว่าไม่น่าจะได้อะไรจริงๆมันคงจะโหดเกินไปให้มันได้คงจะโหดเกินไปแล้วนะไม่น่าจะมีแล้วผมว่านะแต่ก็ไม่แน่รอดู part 2นะครับงั้นก็โอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็ลองเม้นพูดคุยมาได้นะครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะก็จะเป็นคลิปหน้าผมไปแล้ว bye